สวัสดีครับ มโนครับ คนชอบเล่า เล่าหลายเรื่องก็ทยอยเล่านะ อยากฟังก็ฟังนะ ไม่อยากฟังก็เลื่อนผ่านนะครับ ก็ข่าวนี้ร้อนๆมากเลย คุณเอ คุณเอ ดารา รุ่นผมเนี่ยนะ รุ่น เก้าสิบ น่ะ รุ่น เก้าสิบ น่ะ สมัยก่อนแกก็เป็นนางสาวไทยนะ ผมชอบนะ นิสัยดี น่ารักดี แล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมา ขวานผ่า ขวานเขาเรียกขวานผ่าซากนะ พูดตรงๆนะ ก็อย่างที่เล่านะ เรื่อง เลียนแบบคุณหนุ่มอะ เรื่องของคนอื่นเนี่ย คือเรื่องของเรา ชอบเผือกอะไร <laughs> ตอนนี้ก็ร้อนๆนะ เรื่อง ไอ้ชื่อไอ้ฟ้องใช่ไหม แฟนเขาออกมาฟ้อง ฟ้องว่าเรื่องรถเรื่องบ้านบาบาบานู่นนี่นั่นมันก็เลยเป็นประเด็นไง เป็นประเด็นขึ้นมาก็เลยกลายเป็นกระแสตีกลับที่มาออกโหนกระแสวันนั้นนะ ก็เอาไปคุณแม่ค่ะ คุณแม่ขานี่ดาว ติ๊กต็อก นะ ไปดูนะ คุณแม่ขานี่ โอ้โห ใช้เอฟเฟกต์จะแบบจำหน้าไม่ได้เลย คุณหนุ่ม โห ขวัญใจผม คุณหนุ่มว่า เปิดหน้าหน่อยคุณแม่ เปิดแบบปุ๊บ โห หน้าตึงมาก ตึงทั้งหน้า ตึงทั้งนิสัย โอ้โห โดนใจมากแล้วหนุ่ม โคตรโดนใจเลย ไปฆ่าตัวตาย ในทีวี หมดเงินแล้ว หมดความหมาย หมดเงินหมดก็ให้กำลังใจคุณเนี่ยอะไรกันครับ เรื่องของคุณก็ ชาวบ้านชาวช่องก็ติดตามนะ ให้กำลังใจกันนะ เพราะว่า อย่างที่บอก ตอนแรกก็น้ำต้มผักมันก็หวานนะ ไอ้วัวแก่ก็ชอบกินหญ้าอ่อนมันอร่อยนะ อ่อนหญ้าอ่อนใช่ไหม ไอ้ ไอ้คนหนุ่ม คนหนุ่มๆก็ชอบกินไวน์ ไวน์นี่ ยิ่งบ่มนานยิ่งแก่ยิ่งอร่อย อ่า เปรียบเสมือนเหมือนไวน์นะ ชอบจิบไวน์จิบไวน์ อึ๊บเนี่ย กวกใส่ปาก อะไรเงี้ยนะ ยิ่งบ่มนานยิ่งอร่อย เออ คนหนุ่มนะ แต่คนแก่ก็โอ้กินหญ้าอ่อนอร่อย มันก็เลย สม สมประสงค์กัน โอเค เคมีตรงกัน หกปีด้วยกันเต็มๆอยู่ด้วยกันก็นุ่งนิ่งหน่องแน่ง ช่วยกันนู่นนี่นั่นบาบาบา แต่ส่วนใหญ่ก็ คุณเอ support หมดอ่ะ เออ คุณเอ สายเปรย์ ก็สงสารนางครับ ออกรายการก็น้ำตาติ๊กติ๊กติ๊กก็ให้กำลังใจกันครับ เพราะว่านะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามครับ ไม่ว่าจะเพศไหนอะ เพศนู้นเพศนี้สิ่งสวยงามก็ขอให้ให้กำลังใจกับทุกครอบครัวทุกชีวิตแล้วกันนะครับ ให้กำลังใจกันแล้วก็ พยายามรักษาไว้ ถ้ามีความรักฮะ รักษาไว้ดีๆฮะ อย่า มองข้ามสิ่งเล็กน้อยให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ให้ให้กำลังใจ ทุกชีวิตครับ มีมีเรื่องอย่างเงี้ยครับ เรื่องชาวบ้านครับ ก็ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ กำลังใจให้คุณเอครับ แล้วไอ้น้องฟองนะ รับเวรรับกรรมไป แล้วก็คุณแม่ คุณแม่ก็รับเวรรับกรรมไปนะ ตอนนี้ทัวร์ลงนะ มีที่จอดไว้ที่บ้านนะ ทัวร์ลงเพียบเลย ผมทีมคุณเอครับ สวัสดีครับ โอ้โคตรมันเลยเรื่องนี้